โอ้สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา cast เกมในหน้าเดสก์ท็อปเรานะ โอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวผมต้อง เกมไลน์ โทรโอ้ยแป๊บนึงนะโทรมา อันนี้กำลังแหลก
<coughs> มึงจะให้กูเล่นเกมอะไรเนี่ย
นะเล่นเกมอะไรเล่นอะไร
อ่า เกม
YouTube
ต่อสู้ก็ได้ครับต่อสู้ครับ
ต่อสู้ เอาเป็น นี่แล้วกัน อะไรเนี่ย คุณเอาเกมอะไร
เกมอะไร
คุณนะเอาเกมแล้วผมให้สิทธิ์คุณเลือกก่อน
ดันเจียนครับ
ดันเจียนก็เอา
ถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ถอยเหนื่อยซะ
เล่นนะครับเล่นครับอยู่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้ผม <laughs> เข้าเกมอยู่อะ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันนะเราจะมาตะลุยดันเจียน
โอ้ขึ้นแล้วครับ คือว่าตอนนี้ไมน์คราฟมัน
แรงยังไม่เป็นนะยอมรับกันตรงๆ
ต้องบอกมันถ่ายอยู่ไหม
ผมได้สิครับ มาด่านนี้เลย
นี่
ครับ
เข้าด่านไหมครับ
แป๊บนึงครับโอเคเข้าแล้วครับคุณเห็นยังครับ
โอเคครับ
เย้มาโผล่ไหนก็ไม่รู้ มาครับคุณกอไผ่ ไหนคุณแนะนำ
ครับ
channel คุณหน่อยนะครับ
ชแนลผมคือดาวนิกนะครับเอาเฮ้ย
ดอลลาร์นิก
มาถึง
อะ
ไงมึง
ได้ติดตามเหมือนทิ้งไว้ใต้ description นะ ตอนนี้ก็มาเล่นกันก่อนนะ
ไปมา
นี่คือ
ไป
ไม่ใช่โอเค เฮ้ยไผ่มาดูมึงมาดูนี่ดิ
ไหน
มาดูนี่ดิ สงสัยไหมว่ามันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
ไหนวะไม่เห็นเจอเลย
เนี่ย
ไหนอะ
บันดี้ไปไหนโอ้โหคนละขั้วโลกเลย
แล้วไหนวะเนี่ย
เนี่ย
ไหนวะ
นะกูตีกูอีก
ไหนไหนเดี๋ยว
เนี่ยไอหัวทิมอยู่นะมันทำอะไรอยู่
เฮ้ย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 
มาโอ้ไปเถอะ
เออ
เย
โหแป๊บเดียว็
ดแป๊บเดียวเลเวลขึ้นเลย
อะไรมึงเนี่ย
ทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำอะไรอ๋อ คือไส้กรอก
ตังเก็บตัง
จะเก็บไส้กรอก
ไปไปไป
ไปไปไป เฮ้ยโล่
เฮ้ย เฮ้ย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 
โอ้โห คนเข้าไปไหนหมดแล้วเนี่ยเรายังอยู่
เออหมด แม่งอยู่แค่คนเดียว
ไม่มี ไม่งเลยคนเดียวเราทำอะไรอยู่นะฮะ
คนเดียวอุ้ยหัวหายครับ
โอ้โห คนเดียวหัวหายสองคนเราเพื่อนตายครับ เดี๋ยวตายทีตายทั้งคู่ครับ
เพื่อนตาย อืมอืมกูโดนอัด
อื ม อืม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  โอ้ยโห
อุ้ย อุ้ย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 
อ
บอสื
ม
เก็บแล้ว เมื่อไหร่มันจะกดตัวบีได้ทีวะเนี่ย
ไม่รู้แต่ตอนนี้ เฮ้ย
เฮ้ยกดได้วะ
เยอะ เดฟในที่สุดเราก็เจอมันทั้งทีนะ
อุ้ย
ตอนนี้เก็บตัวบีสู้กับบอส
บอส
ถามว่าตัวบีคืออะไรครับเดี๋ยวมาดูเอง
เฮ้ยโอ้โห
ฮิปฮิปฮิปโอ๊ยเก็บ
ทนไม่ไหวแล้ว
เดือดแล้ว ตอนนั้นมันอ้าวเอ้ยทำไมมันเดือดด้วยกันวะ ฮะ ยังไม่ได้ทันกดตัวบีเลยนะเฮ้ยทำไมมันเดือดอ่ะ
เออคือว่ามันคงใกล้จบเกมแหละ
คือมันผ่านแล้วนะ โอ้โห
เบอร์18
กูเวล
นิก
เปิดดูเลย จะกงแตกก็ เปิดเห็นสมบัติ วุดแหละ เยธนู <laughs> ธนูอ่ะ
น่าจะ
โอเคนะเราไปด่านต่อไปเลยนะ
ไป วันนึงนิก
ครับ
อยู่ไหนวะเนี่ยอี
อุ้ยยังไม่ได้เข้าด่านเลย
เอ้ยมันออกไม่ได้วะ
กด9 บาทดิ
กด เอ้ยทีมมันออกไม่ได้จริงนะเนี่ย มันมีหีบอยู่อะ
ก็กดเปิดหีบซะโอ๊ยโอ้โห
อังล็อกเอ้ยอังล็อกไม่ได้เว้ย
คุณพยายามต่อไปแล้วกันตอนนี้ผมกำลังสู้เผื่อคุณอยู่นะเนี่ย
สู้นะ
ตอนนี้อะไรไม่รู้มันขึ้นหน้าจอผมเพียบไปหมดเลยเนี่ย
อืม ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
หน้ามันเพียบโอ้ยโหเจอสองตัว โอ้โห
โอ้โหเสียงเกมเข้าหูครับ
เย่ ผมรอคุณอยู่นั่นแหละเอาคุณอยู่ไหน
ก็อยู่นี่ครับ
เอาตัวเอาโหมาได้เหรอเฮ้ยไปไหน รอด้วย
เป็นไงเทพเปล่า
เหมือนเทพเลยดู
ตามหาไม่เจอยังตาม
เฮ้ยเบคอนเบคอนจะกินเบคอน ใครมากินเบคอนไปฮะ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 มันให้อภัยไม่ได้คนผู้นั้น ใครมากินเบคอนใครมาเบคอนของฉัน
รู้สึกว่ามึงจะเล่นอยู่คนเดียวเลยนะ
กูมันอยู่แล้ว โอ้โห เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
โอ้ เฮ้ยตายว่ะ คนตายมันตาย ตายแล้วตายตาย
เขายังไม่ตายเว้ย
คนตาย
ฟันมั่ว อะไรนักหนามันขึ้นอะไรมา
อ่า ไม่ยอมขึ้นที
โอ้โห
อะ อะ
โอ้โหไม่ไหวแล้วก็ไผ่
เฮ้ย
ไปดิไปดิจัดการดิจัดการดิไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ดูเดี๋ยวรู้
ไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วมีอะไรเพิ่มเลือดได้ไหมเนี่ย
เออมันก็ไม่มีอะมั้ง
มันก็ไม่มีเหรอ อุ้ยโอ้โห
เฮ้ย สงสารนะเพื่อน ไปแล้ว
ฮะ
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย ห้าตัว
กูลาก่อนละเอ้ย ไปไม่ได้โอ้ยโอ้โหตายตาย
นิกเอ้ย
โอ้
นิก
ย หลับครับ
อันนี้มึงตายอ้ว
โอ้ย
เพื่อนกันนิก เพื่อนกัน
ตูมมา ก็มาใหม่พร้อมจะยาส่งคุณค่าเอาฟันอะไรเนี่ย คอนเหล็กอยู่ความพิโรธเจอนี่ โอ้ย มา มาเลยมาเลยมาเลย
นิกนิก
ครับ
เดี๋ยวกูไปช่วยชีวิตคนอื่นนะ
อ้าวชีวิตกูอะ
อ้าวไอ้เหี้ยมันตามกูมาแล้วโอ้
ถึงมึงเหอะกูรออยู่นี้แล้วกันนะ
โอ้ย
โอเคขอให้โชคดีนะครับคุณฮีโร่ครับ ขอให้คุณโชคดีนะ
ไอ้เหี้ย จะไล่ฆ่ากูอยู่แล้ว
อ๋อ ขอให้คุณโชคดีนะ
ไป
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 4 3 2 1 0เย้เจอด่านอะไร
ตัด
อ้าวมีด่าน2ด้วยเหรอ
น่าจะใช่
ผู้เล่นเป็นชาติไม่เห็นเคยมีเลยดู อ้าว ทุบ
เอามา
เอ้ย หน่อย เดี๋ยวผมยอมแพ้คุณง่ายๆฮะ ไม่มีทางครับด้านไหนด้านไหนผมก็ไม่หวั่นอยู่แล้ว มา
โอ้
เฮ้ยโอ้โห
สูงช่วยเดียวนะ
รู้สึกมันจะเก่งเกินคนดูแล้ว โอ้บอทเก่งอะไรขนาดนี้ฮะ อุ้ย เยสเด็กตายไปแล้วโอ้โห
ตายแล้วมึง
อุ้ยโอ้โห
โอ๊ย
เราจะตายเหมือนกันน่ะ ยังมีสองตัวได้ไม่นะไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ฟันไม่ยับไม่ฟันไม่แรงอยู่แล้ว
พลังกูรู้สึกว่าจะเต็มเลยนะ
เฮ้ยเบคอนจะกินอ้าวโตใครแย่งเบคอนอยู่กินวะ
นี่ไงเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเจอกงเจอกงเฮ้ยไส้กรอก
ผมมากับแก
เจอไส้กรอกอย่าพูดขวางกันกินไส้กรอกกูได้ไหมฮะ ไส้กรอกไส้กรอกกินเย้กินไส้กรอกไส้กรอก กินไส้กรอก
โอ้มาเป็นแก๊ง
มาไม่เก่งอะ เจอนี่เป็นแก๊ง ทั้งแก๊งเจอนี่ อ๋อกินไส้กรอกเบคอนตามทางจะเพิ่มเลือดใช่ป่ะ
มาใช่
ผมว่าคุณพูดเสียงดังๆหน่อยดีกว่าไหมครับครับไผ่ครับ
อ่า
พูดเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ
โอเค มันได้แค่นี้ครับรู้สึก
โอเคครับได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรครับเอาปากจ่อไมค์เลยก็ได้ครับเอาอมไมค์ไปเลยก็ได้ครับ
โอเคได้ยินแล้วเนี่ย
ตอนนี้กำลัง เกิดปัญหาอยู่ว่าตอนนี้ถูกลุมกระทืบครับ มึงไม่คิดจะช่วยกูเลยเหรอครับกอไผ่ครับโอ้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 ไปเลย โอ้ยเกิดมาพบ
เฮ้ยกูช่วยมึงแล้วนะ
ตูม โอ้ยเดือดเลยนะโอ้ยเอาเดือดเดือดเดือดไม่ได้โอ้หนีหนี เหยียบโอ้ยเลเวลขึ้นแล้วไปแล้ว ตัวรอดกูคนเอาตัวรอด เย้ เฮ้ยแล้วไอตัวใหม่นี่มันทำยังไงก็ไป
ต้องให้เวล
สูง
ดีๆหน่อยเออ
เยสได้เราสองขวดเอาเปิดกล่องอะ เอาคิงมาสเตอร์เลยดีกว่ามั้งเนี่ย
เออกูว่า
คือมันต้องคือสรุปคือต้องเติมบัตรใช่ไหมฮะ
อ่ะ
ยกเลิกอะ ในการเปิดกล่องนี้ทีนึงต้องเติมบัตรใช่ไหมโอเคเราไม่เปิดละ
ไม่ใช่กูจะย้อนไปหน้าเดิมทำไม
กูไม่รู้เหมือนกัน โอเคเราขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะฮะ มาเจอกันใหม่
อ่ะ
part หน้าครับ เอ้ยไม่ part แล้วฮะรู้สึกว่าจะไม่มีเลย โอเคเดี๋ยวมียังไงก็ เดี๋ยวมาถ่ายใหม่ให้อีกนะฮะงั้นต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอบคุณครับโอ้โหลิ้น
<laughs>